ดีนะเพคะ ว่าเป็นแผ่นดินสุโขทัย แต่ถ้ามาดแม้นว่า เป็นแผ่นดิน นครธมแล้วก็ หม่อมฉันสีขอจะสั่งตัดหัวพวกมันให้หมดทุกคน
รักชาติยิ่งชีพ
ต้องขอโทษพ่อไหม
พวกมึงคงจะเข้าใจสิว่า พ่อขุนผาเมือง หลงเมีย จนลืมบ้านลืมเมืองสินะ เอ็งคงไม่รู้หรอกว่าโดยยามนี้ ข้าได้ซ่องสุมกำลังพล ไว้มากมาย ที่บ้านดาดบางยาง โดยให้พ่อขุนปานกลางข้าว หรือพ่อขุนผาเรือง เป็นผู้ควบคุมดูแล ด้วยยามนี้ กู จะมีลายสือ ไปให้กับ ขุนผาเรืองณเมืองดาดบางยาง แต่บ้านเมืองยามนี้แลแค้นนัก แม้แต่กระดาษ ปากกา และน้ำหมึก ก็หามีไม่ แล้วกูพ่อขุนผาเมือง จะเขียนรายสือได้อย่างไรเล่า
ข้าหัวบุตรดอกรัก ขอสละ ดาบที่รัก อันเป็นปิยสหาย เพื่อให้พระองค์ท่าน ใช้เขียนแทนเป็นปากกาผู้เจ้าค่ะ
ข้าขอสละชายเสื้อ เพื่อเป็นที่ซับน้ำหมึกให้กับผู้เป็นพ่อ
ข้าเจ้าดี ขอเสียสละ เลือดเพื่อเป็นน้ำหมึกให้กับพ่อ
ข้าเจ้าที่ ขอเสียสละ แผ่นหลังอันน้อยๆเป็นโต๊ะให้กับพ่อ
เฮ้ยไม่ต้อง กูเอง
เฮ้ย
เป็นโต๊ะเป็นให้
แผ่นหลังข้าอันน้อยๆ
ขอส่งสาร รายสื่อ อันลือเรื่อง
กูยอมกูยอม เป่าเรือสักครั้งเฮ้ยโวยโวย